วิธีลบเพื่อนที่โดนแบนจาก TikTok ไปที่เมนูกำลังติดตามนะครับ ไปกดคำว่าค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า TikToker นะครับ แล้วเรากด Enter ไปเลยครับ แล้วคราวนี้จะมีรายชื่อเพื่อนๆขึ้นมานะครับ คนเหล่านี้โดนแบนจาก TikTok แล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้โปรไฟล์ได้ละ ซึ่งเปลืองพื้นที่เรามากๆครับในการเพิ่มเพื่อน ก็ลบออกได้เลยครับ โดยการกดไปที่ปุ่มขาวๆนะครับ ขวามือมันจะมีคำว่ากำลังติดตามใช่ไหมครับ พอเรากดนะครับเข้าไปครั้งหนึ่งมันจะขึ้นคำว่าติดตามคำว่าติดตามในที่นี้คือเรายกเลิกการติดตาม ยกเลิกการเป็นเพื่อนกับคนเหล่านี้นะครับเนี่ยของโอป้ามีเยอะมากเลยนะครับ ก็มีหลายคนโดนแบนเข้าไป คราวนี้เวลาที่เราลบคนเหล่านี้แล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นก็จะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นยังไงล่ะครับ เราก็สามารถมีพื้นที่ในการเพิ่มเพื่อนของเรา อย่างสมมติตอนนี้โอป้าลบเยอะมากนะครับ ก็น่าจะประมาณ 20-30 นะ เราก็สามารถที่จะมีพื้นที่ในการเพิ่มเพื่อนอีกสัก 30 คนได้นะครับ แบบนี้ก็จะดีมากๆ พยายามเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับว่ามันมีไหมถ้ามีก็ทยอยลบไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่เราจะได้เพิ่มเพื่อนคุณภาพเข้ามาเห็นไหมครับโอป้ามีเยอะมากเลยนะครับ นี่ลบไม่หมดสักที สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วยังก็กดเข้าไปที่เมนูเพื่อนอีกครั้ง แล้วพิมพ์คำว่า TikToker นะครับ ถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วแสดงว่าเรียบร้อยแล้วครับ